เรามาเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีทอทหารรอเรือจากเพลงทรงอย่างแบดกันค่ะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวที่มีรอเรือลอลิงวอแหวนแต่เราไม่ออกเสียงนั่นเองนะคะ อย่างทอทหารรอเรือเนี่ยเราก็จะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นั่นเองนะคะ ในเพลงนี้ก็จะมีคำว่าทรงคำว่าทรงเราก็จะเป็นออกเสียงเป็นตัวซออกงอทรงนั่นเองนะคะ เราไม่ออกเป็นตรงนั่นเองนะอ่ะเด็กๆดูสังเกตนะคะคำว่าทรงเห็นไหมออกเสียงเป็นซอโซ่เหมือนคำว่าแซดเลยทรงแซดทรงแซดทรงแซดนั่นเองอ่ะเด็กๆจะไปใช้ได้เลยนะ ต่อมาค่ะคำนี้เด็กๆก็น่าจะเห็นบ่อยเหมือนกันนั่นก็คือคำว่าซ้ายก็จะอ่านว่าซออายอซ้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าซับก็จะออกเสียงเป็นซออะบอซับนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นคำไหนมาอีกบ้างไหนคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อย เชื่อพี่เรียนที่เพราะฝันมันแน่อ้าวไป
ยัง bad sad ยังบ่อย
ทรงยังแบดแซดยังบ่อย
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย